สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง เคมีพาเพลิน วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด เคมีกันนะครับ โดยข้อหนึ่งถามว่า พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ แล้วตอบคำถาม สารละลายซูโครสเข้มข้นร้อยละ สามจุดสี่สอง โดยมวลมีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อมิลลิลิตร ข้อหนึ่ง ในสารละลายนี้มีปริมาตร ห้า มิลลิลิตร มีซูโครสละลายอยู่กี่กรัม ตอบทศนิยม สองตำแหน่ง ถามกรัมขึ้นกรัม กรัมของซูโครสเท่ากับ สามจุดสี่สอง กรัม ส่วน หนึ่งร้อย กรัม เพราะว่า เข้มข้นร้อยละ สามจุดสี่สอง ขึ้นกรัมก็ต้องขึ้นกรัมแบบนี้นะครับ ส่วน หนึ่งร้อย นี่มาจากไหน มาจากร้อยละนะครับ ส่วน ต่อมาก็คือคูณ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร โจทย์ให้มาว่าความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัม ต้องต่อด้วยมิลลิลิตร ก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัม ส่วน หนึ่ง มิลลิลิตร คูณที่โจทย์ให้มา ห้า มิลลิลิตร มันจะตัดกันได้พอดี จะเหลือเป็น เหลือหน่วยเดียวก็คือกรัมนะครับ อ่า ก็จะได้คิดเลขออกมา ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า กรัม ซูโครสนะครับ มาต่อด้วยข้อสอง สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อลิตร ตอบทศนิยม สอง ตำแหน่ง โมลต่อลิตรก็คือโมลาร์นะครับ อ่า ขึ้นโมลต่อลิตรก่อน โมลต่อลิตรเท่ากับ หนึ่ง โมล ส่วนด้วย สามร้อยสี่สิบสอง กรัม สามร้อยสี่สิบสอง กรัม มาจากไหน มาจากซูโครสที่ เป็น ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด นะครับ เอามา บวกกัน ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบสอง กรัมใน หนึ่ง โมลนี้นะครับ อ่า ต่อมาคูณด้วย สามจุดสี่สอง กรัม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งเป็น เข้มข้นนะครับ สารละลายเข้มข้น ก็ เป็นร้อยละ ก็จะต้องส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ต่อมาคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัม ต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร มีความหนาแน่นนะครับ โดยมวลมีความหนาแน่น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัม ต่อมิลลิลิตร อ่า ก็ขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัม ต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร นะครับ เสร็จแล้ว หนึ่ง มิลลิลิตร คูณด้วย หนึ่งพัน มิลลิลิตรต่อหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรเนี่ยจะมี หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาตัดหน่วยก่อน จะได้โมลต่อลิตรพอดี อ่า คิดเลขออกมาตอบทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง โมลต่อลิตร หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง โมลาร์นั่นเองครับ ตอบมาข้อสามนะครับ สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม ตอบทศนิยมต่อสองตำแหน่ง โมลต่อกิโลกรัมจะเท่ากับ หนึ่ง โมลต่อด้วย สามร้อยสี่สิบสอง กรัม ซึ่งมาจาก หนึ่ง โมลเนี่ยจะมี สามร้อยสี่สิบสอง กรัม หนึ่ง โมลเนี่ยมาจากซูโครสนะครับ อ่า ที่อธิบายไปข้อที่แล้ว คูณด้วย สามจุดสี่สอง กรัม ส่วน หนึ่งร้อย ซึ่งเข้มข้นร้อยละนะครับ ก็ต้องส่วน หนึ่งร้อย อ่า ต่อมาก็ต้องคูณด้วย หนึ่งพัน กรัมต่อ หนึ่ง กิโล เพราะว่า หนึ่ง หนึ่ง กิโลเนี่ยจะมี หนึ่งพัน กรัมนะครับ ซึ่งโจทย์ก็ให้หากิโลกรัมพอดี อ่า ก็ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะตัดกันได้พอดีกันเลยนะครับ จะเหลือโมลกับโมลต่อกิโลกรัมพอดีเลย อ่า จะได้คิดเลขออกมานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลต่อกิโลกรัม หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลแล้วนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับที่รับชม